สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูมัดเหมือนเช่นเคย สัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วย วัด แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายกันด้วยค่ะ ไหนเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทายปริศนาคำทายกันเลย
ปริศนาคำทาย อะไรเอ่ย มีพระองค์ใหญ่ ผู้คนไปทำบุญกันมากมาย คำตอบก็คือ วัดค่ะ อะไรเอ่ย มีดอก มีใบ มีก้าน สีสันสวยงาม คำตอบคือ ดอกไม้ค่ะ อะไรเอ่ย เช้าเช้าสีข้างโป่ง ตะวันโด่งสีข้างยุบ คำตอบคือ พระบิณฑบาตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับวัดในอำเภอวิเศษชัยชาญ เด็กๆรู้จักวัดอะไรกันบ้างแล้วคะ ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าในอำเภอวิเศษชัยชาญมีวัดอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
วัดนางในธรรมิการาม ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 7 ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วัดนางใน สร้างขึ้นเป็นวัดประมาณปี พุทธศักราช 2393 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ประมาณปี พุทธศักราช 2453 การบูรณะพัฒนาวัดได้เริ่มจริงจังขึ้นมาก ในสมัยของพระอุปัชฌาย์หนุ่ม เป็นเจ้าอาวาส นับตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2468 เป็นต้นมา เกี่ยวกับการศึกษา ทางวัดได้เปิดสอนพระปริยัติธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2485 นอกจากนี้ยังได้ให้ราชการจัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นในวัดนี้อีกด้วย ชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลวัดนางใน ละเอียดอุปถัมภ์ วัดวิเศษชัยชาญ เดิมชื่อ วัดท่าสุวรรณ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยทางทิศตะวันออก ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นวัดเก่าแก่ พระอุโบสถหลังเก่าซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อย ถูกน้ำกัดเซาะจนถึงตัวพระอุโบสถ และพังทลายไปกับสายน้ำ คนรุ่นหลังไม่ได้เห็นพระอุโบสถหลังนั้นอีกแล้ว ปัจจุบันทางวัดได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทนหลังเก่าเมื่อปี พุทธศักราช 2475 พระอุโบสถหลังใหม่นี้สวยงามมาก มีพื้นใต้ถุนสูง ภายในมีพระประธานที่สวยงาม ผนังด้านหน้าตรงกันข้ามพระประธานมีภาพเขียนที่สวยงามมากมาย วัดเขียน เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่เลขที่ 20 บ้านบางกะพัน หมู่ที่ 8 ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มีโบราณวัตถุที่สำคัญ คือพระอุโบสถขนาดกว้าง 7.40 เมตร ยาว 9.60 เมตร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสร้างครอบพระอุโบสถเก่า ซึ่งเป็นซากอาคารก่ออิฐถือปูน ที่ผนังปูนพระอุโบสถเก่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เขียนด้วยสียางไม้สมัยกรุงศรีอยุธยา คาดว่าเป็นฝีมือสกุลช่างเมืองวิเศษชัยชาญ วัดสี่ร้อย สร้างขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้วีรชน 400 คน ซึ่งมีขุนรองปลัดชูเป็นผู้นำ ที่เสียชีวิตลงคราวต่อสู้กับพม่า เมื่อครั้งพม่าตีเมืองตะนาวศรีและมะริด ที่ตำบลหว้าขาว อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัศ เมื่อปี พุทธศักราช 2302 และเมื่อประมาณ พุทธศักราช 2452 ประชาชนร่วมใจกันสร้างวัดสี่ร้อยขึ้นมาใหม่ สิ่งที่น่าชื่นชมของวัดสี่ร้อยคือ พระพุทธรูปปูนปั้นปางพระป่าเลไลยก์ สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2452 แล้วเสร็จเมื่อปี พุทธศักราช 2470 พระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาท ประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถ สามารถมองเห็นเด่นชัดได้แต่ไกล ด้านหลังพระพุทธรูปมีบันไดทางขึ้น วัดสี่ร้อยเป็นวัดที่มีชื่อเสียง ประชาชนรู้จักกันมาก และพากันมาทำบุญในงานนมัสการพระพุทธรูปปางป่าเลไลยก์ ประจำปีที่จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปีค่ะเด็กๆ วัดม่วง เป็นวัดร้างที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พม่ายกกองทัพมากวาดต้อนคนไทย ได้ทำลายเสนาสนะเสียหายจนหมดสิ้น คงเหลือแต่เนินดิน และพระพุทธรูปหินศิลาแลงปรักหักพัง พระพุทธรูปหินศิลาแลงนี้มีนามว่า หลวงพ่อขาว มีลักษณะครึ่งองค์ที่โผล่อยู่เหนือดิน ต่อมาหลวงพ่อเกษม อาจารย์สุโภ ได้หล่อปั้นให้เต็มองค์ห่อหุ้มองค์ศิลาแลงไว้ หลวงพ่อขาวได้เข้าไปในญาณสมาธิของหลวงพ่อเกษม บอกให้มาสร้างวัดร้างแห่งนี้ ชื่อว่า วัดม่วงค่ะ วัดม่วงเจริญธรรมแห่งนี้ ทางกรมศาสนาอนุญาตให้เป็นวัดได้ วัดนี้มีชื่อในประวัติศาสตร์ตามบันทึกของกรมศาสนา วัดม่วง เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธรรม นั่งวิปัสสนากรรมฐาน โดยปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์ให้ร่มรื่น สมกับใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานอันสงบค่ะเด็กๆ
คุณครูก็สอนเกี่ยวกับวัดในอำเภอวิเศษชัยชาญไปแล้ว เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่ามีวัดอะไรบ้าง ค่ะ มีวัดม่วง วัดนางใน วัดสี่ร้อย วัดวิเศษชัยชาญ แล้วก็วัดเขียน ถูกต้องค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตนเองกันหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำกันด้วย เด็กๆอยากทำกันไหมคะ ไหน เด็กๆคนไหนอยากทำมั่งคะ ยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลย
กิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ การพับกระดาษ อุปกรณ์ กระดาษ